ปิโตรเลียมสายส่ง สายปีกน้ำมัน ทั่วภาคอีสาน สั่งวันนี้
พร้อมพร้อมไม่พร้อม พร้อมพร้อมไม่พร้อม พร้อม
สักครู่แค่ไม่กี่นาทีนะครับอ่ารบกวนหน่อยเป็นการสื่อสารภายนอกตอนนี้เรื่องโซเชียลมันสำคัญนะครับ อ่ะตัวแทนนะครับเราจะไปทำสื่อสารภายนอกนะครับคลิปนี้นะครับอ่ะ คลิปไหนพร้อมเช่นครับพรรคไหนพร้อมครับอ่ะพรรคไหนพร้อมมา ซีเรียสเอาเอาของขำ
สวัสดีค่ะ อีฉันนางสาวจันสุดาพลดอน เบอร์สี่ส สังกัดพรรคไว้ก่อน
อ่ะถือให้ถือให้อ่ะ
นโยบายของพรรคนะคะ ถ้าเลือกดิฉัน นโยบาย พักผ่อน เราจะพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วเราค่อยทำงาน สอง พักหนี้ แจ้งเจ้าหนี้ ทุกท่านทุกคน มีเมื่อไหร่เดี๋ยวจ่ายเอง สาม พักชำระค่าหวย
สกาวใจเดือดร้อน
กรณีถ้าไม่ถูกหวย ไม่ต้องรอนะคะ พักไว้ก่อน ข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะ พักตับค่ะ แต่ เราจะไม่สนับสนุนให้มีการพักตับเกิดขึ้นใน เค ซี โอ้ยไม่ใช่ เราจะไม่สนับสนุนให้มีการพักตับค่ะ อย่างน้อยๆต้องวันละเป๊กสองเป๊กค่ะ แล้วเราจะบอกสูตรเด็ดนะคะเสือสิบเอ็ดตัวกับสี่สิบค่ะ ถ้าเลือกพักไว้ก่อนค่ะรับรองคุณจะได้ทุกสิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราพรโคตรมงคลนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ อ่า หมายเลขสมัครเบอร์ตองหนึ่งนะคะ อ่านโยชื่อพรรคนะคะ พรรคอยู่ใสสิไปหาค่ะ อ่านโยบายสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรือไกลกลับไปหาได้หมดเด้อค่ะ นโยบายข้อที่สองมุ่งมั่นและจริงใจ เพื่ออนาคตเด็กไทยพี่เลี้ยงได้ค่ะ อ่านโยบายข้อที่สามนะคะ พักนี้อ้ายมีตังสิพาไปใส่กับไปได้จ้า ข้อสี่ค่ะ ฮักเสมอเมื่อเธอว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากครับเชิญครับ
ห้าค่ะพรรคสุราสุรานารี หนึ่งนโยบายข้อหนึ่งลินทุกวันยกเว้นวันพระค่ะ นโยบายที่สอง เมียไม่ตามไม่มีกลับค่ะ นโยบายที่สามเหล้าฟรีที่ไหนเจอกันที่นั่นค่ะ นโยบายที่สี่ ลดภาษีเหล้าสุราปล่อยฟรี สาธุสาธุไทยเชียร์ไกลสู่สากลค่ะ
ได้การครับขอสี่พัน
อ่ะ ข้อสี่ผ่านเนาะแสดงว่าอ่าจะต้องรับสี่อ่ะอีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งครับอ่ะเชิญเชิญเชิญ จากฝ่ายบริหารนะครับตั้งชื่อพรรคแล้วก็ ชื่อพรรคนโยบายพรรคสี่ข้อเชิญครับ
รถแห่เด้อพรรคนี่ต้องมาแบบใหม่ เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนคนไทย บ่ต้องใส่ใจอหย่างในโลกใบนี้ พรรคฉันมีชื่อว่าพรรคอยู่ซื่อๆ หมายเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์เพราะว่ากูศูนย์ นโยบายบ่สร้างเวียกสร้างงาน บ่มีรัฐบาลทหารตำรวจบ่ต้องถือปืนยืนอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งทึ่ง บ่ต้องมีการพัฒนาหาแต่หนีเข้าบ้าน บ่สร้างการงานอันใดบ้านผู้ใดอยู่ไกลบ่ต้องไปบ้านผู้ใดอยู่ใกล้ตอดกินจนสงขาด งานมีอยู่ใสไปให้มันเรียบเรานอกอยู่ใสไปหาเราขาวอยู่ใดเอามา มองหาเสื้อผ้ามองหาผู้นำถามหานาฬิกาเรือดำน้ำ พยายามหาพี่น้องไปเข้าคุกขอบคุณครับสวัสดีครับ